ไม่ใช่เอาหางโยนใส่นี่เอาของดีโยนข้างนอก
ตัวต่อตัวนะสอนตัวต่อตัวเลย
หั่นมือสั่นเลยอ่ะ
เจาะลึก
อืม
เดี๋ยวตอนนี้กลับไปทำให้หม่าม้ากินได้
มือสั่นมือสั่น
หั่นแล้วมือสั่นเลย
กดไม่ลง
หั่นน่ะเขาเฉือนไปข้างหน้าหรือเฉือนไปข้างหลังไม่ใช่กดลง ถ้ากดลงมันก็ไม่มันไม่ไปไหน
เห็นไหมตอน
เนี่ยต้องเฉือน หั่นยังไงไปกดลง
ใช่มือสั่นเลย
มันก็ไม่ขาด
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ดูเวลาเขาอ่ะเนี่ยเขาเฉือนมาข้างหน้าเห็นป่ะมันก็ขาดง่ายแล้วหนูไปกดมันก็ไม่
กดซะมือ กดซะมือสั่นเลย
เออใช่กดซะมือสั่นเลยเฉือนมาเฉือมาข้างหน้า
เสือนี่
เขาเรียกเฉือ
มีเดินหน้ามามีเดินหน้ามา
ถนัดแบบไหนก็เอาอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่แต่มัน
ก็รู้ว่า